นั่นเรื่องเกิด เรื่องตายสำหรับป้านี่มันกลายเป็น เรื่องธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งป้าเองเนี่ยพอป้าเกิดได้แป๊บเดียวแม่ของป้าก็ตาย นะเพราะฉะนั้นไอ้ความสนใจ เรื่องความตาย มันอยู่กับป้ามาตลอดแหละ นะคะ เอ่อเด็กที่แม่ตายเนี่ยจะพบ คำถามอันหนึ่ง ที่ชินเลย แม่ไปไหนอะ แม่ตายค่ะ ทำไมแม่ไม่มารับล่ะ แม่ตายค่ะ นั้นคำว่าตายเนี่ยมันอยู่กับป้า มาทั้งชีวิต นะคะ มันก็เลยฝัง ฝังรากเอาไว้อะว่าเออ ชีวิต กับความตาย มันคู่กันไหม แล้วก็ความตาย มันมีผล อะไร กับชีวิตอื่นไหม นะคะ แล้วก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าป้าเห็นคุณค่าของทั้ง ทุกข์ ทั้งสุขเพราะว่าถ้าป้าไม่เคยผ่านทุกข์มาเยอะมาก ป้าคงไม่มีความเข้าใจ อะไร ที่จะมาคุยกับคุณวันนี้ได้ และ ถ้าป้าไม่เคยสัมผัสกับการสูญเสีย กับความตาย ชีวิตป้า คงไม่รู้สึก ถึงความสดชื่น ที่ชีวิตมีโดยธรรมชาติ